ภาวนานะเพื่อพัฒนาจิตใจ เบื้องต้นพัฒนาใจของเรา ให้มีความสุขความสงบ เบื้องปลายก็พัฒนาใจให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงโลกนี้ไม่มีอะไรเหมือนเราฝันอยู่ เมื่อเรารู้สึกนะชีวิตเราก็เหมือนความฝัน ตื่นขึ้นมาความฝันก็หายไปหมดแล้ว ชีวิต ของเรานี้ก็เป็นอย่างนั้น ถึงวันหนึ่ง ของที่เคยมีของที่เคยเป็นมันก็หายไปหมดนะ ไม่มีอะไรเหลือกระทั่งร่างกายของเรา เนี่ยค่อยๆภาวนานะให้เรียนรู้ความจริง ของร่างกายของจิตใจคือของชีวิตเรานั่นแหละ พอรู้แจ้งเห็นจริงนะ ใจมันก็คลายความยึดถือ ไม่ยึดถือมันก็ไม่เห็นแก่ตัวนะ ภาวนาดีๆอย่าว่าแต่ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะ ไม่เห็นว่ามีตัวด้วยซ้ำไป สิ่งที่เรารู้สึกเป็นตัวเราตัวเรานะเหมือนแค่ความฝันนะ พอตื่นขึ้นมาก็หายหมด เนี่ยถ้าภาวนานะเราจะเข้ามาตื่นตรงนี้ อันแรกภาวนาแล้วใจสงบ อีกอันภาวนาประณีตขึ้นไปเรียนรู้ความจริง ของร่างกายจิตใจ